แจ่วปลาร้ามะกอก สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้ตุ๊กพาพี่น้องมากินแจ่วปลาร้ามะกอกค่ะพี่น้องค่ะ แจ่วมะกอกใส่ปลาร้า แล้วนี่ ไปเห็นผักโขมไหมพี่น้อง นี่ ผักโขมที่เขาแบบว่าเอามาแบบทั้งฮากนะคะพี่น้องคะ ตุ๊กก็เลยเอามาผัดน้ำมัน ผักโขมผัดน้ำมันหอยเด้อพี่น้อง นี่ ผัดมาเป็นรากๆแบบนี้เลยค่ะ มาค่ะพี่น้องคะ แซ่บๆนำกัน นี่ อันนี้ได้ผักกาดหิน ผักกาดหินบ้านค่ะพี่น้องคะ ใบสิเป็นแบบนี้เนาะ มาค่ะพี่น้องคะ ออกมันๆค่ะพี่น้องคะ แจ่วปลาร้ามะกอก มาเลยค่ะ กินข้าวแซ่บๆกับตุ๊กเด้อ หยุมมือคือเก่าค่ะพี่น้องคะ กระบวงก็ใส่เป็นล่ะค่ะ แต่ว่าอยากใส่มือเนาะ ลางคนผู้เพิ่นก็ถามมานะคะพี่น้องคะ แซ่บ จะมีความเปรี้ยวมะกอก เวลากลืนน้ำลายไปจะเป็นหวานๆพี่น้อง ผักกาดหิน ตุ๊กเห็นแบบ มันเป็นใบจังซี่นะคะ แล้วเขาบอกว่าผักกาดหินเนาะ ตุ๊กเลยถาม เอ้า แล้วอีกอันหนึ่งล่ะ เพิ่นว่า อ๋อ นั่นผักกาดหินเกษตร กินกับปลานิลทอด พี่น้อง ทอดมาฮ้อนๆพี่น้องคะ แซ่บ ได้ผัก ส้มผักมานำค่ะ ส้มหอม กับอิหยังนะ ส้มผักเสี้ยนค่ะพี่น้องคะ โดนๆ สิได้กินผักโขมเทื่อค่ะ ไปตลาดบ่ค่อยมีเด้ผักโขม โอ้ หางปลาค่ะพี่น้องคะ ผักกาดหินน้อย แซ่บแซ่บ ม่วนส้มผักนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ไผมักกินส้มผักคือกันแน่ ตุ๊กมักมักแหม ต้องมีติดตู้เย็นค่ะพี่น้องค่ะ ส้มผักนี่ตุ๊กซื้อสัปดาห์ละ 2 ถึง 3 ถุงค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อติดตู้เย็นไว้ อาทิตย์นี้ซื้อสองถุง หอมมะกอกแฮงค่ะ ผักเสี้ยน ตุ๊กว่าผักแบบต้นน้อยๆแบบนี้นะมันแจ่วแซ่บพี่น้อง แจ่วแซ่บอีหลี อันต้นใหญ่ตุ๊กบ่ค่อยซื้อกินหรอกพี่น้องค่ะ <coughs> เอาเฮือนนี่เจอแมวเลยพี่น้อง เปิดประตูไว้เดี๋ยวแมวจะเข้าเฮือน แมวไผบ่ ใส่แมวก่อน กินข้าวแซ่บแฮงค่ะพี่น้องคะ กินข้าวแจ่วผัก ข้าวก็ตักมาน้อยโพดเนาะ อันปลาทอดนี่นะ ลืมกิน มันเอามานอนไว้ซื่อๆ แจ่วผักกำลังแซ่บพี่น้อง ลองกิน ลองกินปลา แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าว รส นี่รสคัก ของเพิ่นท้องนี่กรอบ กรอบ ทอดกรอบมาก กินปลาเอาสารอาหารเลยค่ะพี่น้องคะ กินแต่ผักหลาย รู้สึกขาดสารอาหาร ตุ๊กหนาบ่ค่อยมากิน อันนี้เป็นไหน ทำเมนูป่นนะ กับแกล้มพวกเนื้อสัตว์นี่ มะระสองหน่วย เออ เสื่องไว้ เสื่องไว้จนบ่ได้กินพี่น้อง เอามะระมากินนำ บ่ได้กินมะระซ้ำ มันสิฮ้องไห้บ่ล่ะ ลืมมันนี่ ฮะ เนี่ย กินเพิ่นแน่ แล้วเพิ่นสิฮ้องไห้ ขมกำลังแซ่บค่ะ บ่ขมแฮง ลงแจ่วมะระ ทีเด็ดของเรา แซ่บ พอแล้วค่ะพี่น้องคะ พอละ เข้าไปแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ตุ๊กก็พาพี่น้องมากินข้าวกับแจ่วปลาร้ามะกอกค่ะ แล้วก็ทีเด็ดของเฮาก็คือ ผักโขมผัดน้ำมันหอยนะคะพี่น้อง แซ่บแฮง แล้วก็ผักกาดหินต้นน้อยๆ แจ่วนี่คือแบบที่สุดค่ะพี่น้องคะ จนหลงกินปลา ปลามากินตบท้าย เอาละค่ะพี่น้องคะ ถ้าไผมักเมนูนี้ มักคลิปนี้ ตุ๊กฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ